กระแสแห่งความโชคดีไร้ขีดจำกัด เวลามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีบางคนที่รู้สึกกังวลขึ้นมาแทน เพราะมัวแต่กังวลว่านี่ฉันใช้โชคทั้งหมดของชีวิตไปแล้วหรือนี่ จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิด เวลาที่เรารู้สึกโชคดี หากเราคิดได้ว่าเดี๋ยวจะมีโชคดีกว่านี้อีก จะทำให้จิตใจเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกและโชคดีมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น ไคลแมคโดนัลด์หนุ่มชาวแคนาดา เขาเป็นคนว่างงาน เขาคิดเกมขึ้นมานำเอาสิ่งของไปแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นต่อไปเรื่อยๆ จนครบกำหนดเวลา ในระหว่างที่เขาตกงาน เขาก็ได้เอาคลิปติดกระดาษมาโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต ก็ขอแลกสิ่งของกับเพื่อนๆในโลกออนไลน์ ครั้งแรกที่มีการแลกเปลี่ยนกัน มีหญิงสาวนำเอาปากการูปปลามาแลกกับคลิปติดกระดาษของเขา ครั้งที่สองมีชายหนุ่มคนหนึ่งนำเอารูปบิดประตูหน้าตาประหลาดมาแลกกับปากกา วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ อยู่ๆก็มีคนชวนเขาไปกินบาร์บีคิว และมีชายคนหนึ่งเขาอยากได้รูปบิดหน้าตาประหลาด เลยเอาเตาบาร์บีคิวมาแลกกับเขานั่นเอง ครั้งที่สี่มีคนเสนอแลกเตาบาร์บีคิวด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้า ที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นคือครั้งที่ห้า มีวัยรุ่นจากอเมริกานำเอาถังเบียร์เปล่ามาแลกกับเครื่องปั่นไฟฟ้า ถึงตอนนี้ชื่อเสียงเขาโด่งดัง จนกระทั่งนักแสดงชาวแคนาดาได้นำเอารถสำหรับวิ่งบนหิมะมาแลกกับถังเบียร์เปล่าของเขา ครั้งที่เจ็ด เขาได้ทริปไปเที่ยวเมืองแห่งหนึ่งเพื่อเล่นสกี ได้รวมทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็อาหารทุกมื้อ ครั้งที่แปดเขาได้ไปออกทีวี คลายแมคโดนัลด์ได้สวมใส่เสื้อพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่เขายืมมาจากเพื่อน ซึ่งบริษัทก็ดีใจ เพราะว่าเป็นการโปรโมทฟรีๆ ผู้บริหารของบริษัทจึงตอบแทนเขาด้วยการนำรถกระบะพร้อมรถตู้บรรทุกสินค้ามาแลกกับทริปสกี พอครั้งที่เก้ามีคนนำเอาสัญญาอัดเพลงกับค่ายเพลง Sony บี จี เอ็ม Music มาแลกกับรถกระบะ ครั้งที่สิบ มีหญิงสาวคนหนึ่งต้องการเข้าสู่เส้นทางศิลปิน เธอขอแลกสัญญาอัดเพลงกับสัญญาเช่าบ้านเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม พอครั้งที่สิบเอ็ด มีคนอยากจะได้สัญญาเช่าบ้าน ก็เลยนัดรับประทานอาหารกับเจ้านายของเธอ ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเจ้านายของเธอก็คืออลิส คูเปอร์ ซึ่งเป็นตำนานร็อกชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงดังมาก พอครั้งที่สิบสอง มีคนนำเอาลูกโลกหิมะลูกหนึ่งซึ่งเป็นของสะสมวงร็อกที่ชื่อว่าคิสมาแลกกับเขา เพราะอยากจะไปรับประทานอาหารกับศิลปิน ครั้งที่สิบสาม มีผู้กำกับชาวอเมริกา ได้เสนอบทตัวประกอบในภาพยนตร์ที่เขาเป็นผู้กำกับ เพื่อแลกกับลูกโลกหิมะ ครั้งที่สิบสี่ มีนายกเทศมนตรีเขาอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองพอดี และอยากจะแสดงเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์ที่เขา ชอบผู้กำกับคนนี้มาก เขาก็เลยนำบ้านสองชั้น มาแลกกับคายแมคโดนัลล์ เห็นไหมคะ เพียงแค่ปีเดียวเขาก็สามารถมีบ้านได้เลยค่ะ หยุดคิดว่าโชคดีมีจำกัด แต่ต้องเติมเต็มตนเอง ด้วยถ้อยคำเชิงบวก แล้วกระแสแห่งความโชคดีจะดำเนินไปโดยไร้ขีดจำกัด